คือเรียกได้ว่าเป็นวันนี้ที่รอคอยสำนักงานมหายันรวยของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานั่นเอง
โอ้โห
จอยค่ะ
เราจะขึ้นไปด้วยตัวเองเนี่ยไม่ได้นะคะต้องมีเขาเรียกว่าลูกศิษย์ที่จะนำพานำทางขึ้นไปพบกับอาจารย์นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกศิษย์ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
มหายันรวย
มหายันรวย
โอ้ มหา
มหา
เลย
ยันรวยมาก
ยันรวย
มากๆนะคะ ขอได้ไหมคะว่าอยากให้สมหวังในเรื่องใดบ้าง
อักขระอะไร
รวยเลยค่ะ
เขาเรียกว่ารวยเกี่ยวเงินเกี่ยวทอง
โอ้โห
นะ ให้ได้โชคได้ลาภ
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับการมารับผ้ายันมหายันรวยของหยาดนะคะรู้สึกปลื้มปิ่มสำนักงานมหายันรวย
บุญใหญ่ที่เราจะได้เข้าร่วม
ใช่
ทำบุญกับอาจารย์ด้วยครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะมีพยานเป็นของตัวเองในครั้งนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปลาปลื้มแล้วก็เป็นบุญกับตัวเองมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะก็มารับแล้วนะคะมหายันรวยของอาจารย์ไพโรจน์ที่เขาเรียกว่าอาจารย์เนี่ยออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของเราเลยโดยเฉพาะ
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วเป็นส่วนบุคคลจริงๆคนเกิดวันเดียวกันก็ได้รับการออกแบบยันที่ไม่เหมือนกัน
ก็ผ้ายันผืนนี้นะครับก็เป็นของผมนะครับก็จองกับคุณจอยนะฮะ ตั้งแต่รู้จักวัตถุมงคลมาเนี่ยผ้ายันของอาจารย์ไพโรจน์นี่ดีที่สุดเลยครับบูชามาเนี่ย โอ้โหงานเข้าไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ แถมประสานงานต่างๆนี่ราบรื่นไร้ปัญหาเลย
ใครสนใจก็ติดต่อน้องจอยได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นเพจแท้ๆในการจับจองวัตถุมงคลต่างๆนะครับสนใจก็ติดต่อน้องจอยได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ